สวัสดีครับสวัสดีสบายดีทุกคนนะครับตอนนี้bao aon อยู่ที่ ASIATIQUE The Riverfront The Riverfront มาเที่ยวเล่นชิลๆวันหยุด ครับคนก็เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันแดดยังแดดอยู่เนาะอากาศ แต่แดดมัน นี่เรือ กัปตันอยู่ไหน กัปตันอยู่ไหนครับ กรุ๊ปทัวร์เยอะจัง กรุ๊ปทัวร์สมอยักษ์ ไม่ใช่สมอพิเภกนะอันนี้สมอเรือ นี่ครับนี่คือสมอเรือ เป็นแลนด์มาร์ค กรุ๊ปทัวร์นักท่องเที่ยวครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเหมือนกัน
Post na post.
โปสเตอร์โอ้ เขามาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เรือใหญ่ มีคนด้วย มันเป็นรูปอะไรของเขาเนี่ย เยอะครับ มันยังแดดอยู่ มันจะเป็นเรือ ร้านอาหารของเขานะ เป็นเรือเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นร้านอาหารของเขา จะเป็นร้านอาหารของเขา โอ้ยเมาเรือดิ นะครับนักท่องเที่ยว บริการเรือรับส่งฟรี ที่ท่า ASIATIQUE ถึงสาทรอ๋อทุกวันตั้งแต่เวลา มีเรือนะ มีเรือฟรีด้วยนะมีเรือ ฟรี ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 30ทุกๆ30 นาที ไปพ่อใหญ่นี่เราเห็นยัง พ่อใหญ่นี่เราเห็นยัง Let's go โอ้ยหมุนแล้วอ้ายนู่นหมุนแล้วหมุนแล้วอยากจะขึ้นจังไปก่อน ถ้าขึ้นได้ก็จะขึ้น
เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมก่อนครับ
โอ้คนเยอะจัง คนเยอะจัง ด้านในเขาทำอะไรกัน ทำไมเยอะจัง มีแต่ทัวร์ทั้งนั้นเนี่ย กรุ๊ปทัวร์มาลง กรุ๊ปทัวร์มาลงนะเนี่ย จีนเยอะจัง กรุ๊ปทัวร์ชาวจีนเยอะจัง มันจะเป็นอาคารเหมือนขายร้านขายเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะด้านใน มันจะไม่ร้อนอากาศจะไม่ร้อน มีพัดลมเป่าด้วยนะครับ พัดลมนะ ร้านขายเสื้อผ้าเยอะแยะ แต่ว่าราคาก็จะสูงหน่อย เพราะว่าที่นี่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว เดินดูครับ เขาไปขึ้นกันตรงไหน ทำไมคนเยอะจัง โอ้คนเยอะจัง ไปขึ้นอะไรไม่รอด นี่ครับมันถึงแล้ว แต่ว่ามันยังแดดนะ โอ้เพลงยังมันเลย สาวเยอะจัง ว้าว เพลงยังมันเมามันเลย มันยังแดดเนาะ เดี๋ยว เพลงยังเมามันเลย คนก็กำลังทยอยเข้ามาเนาะ กำลังทยอยเข้ามา กำลังทยอยกันเข้ามา ท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ สาวๆก็เยอะ หมุนแล้วครับเดี๋ยว ไม่รู้ว่าตัวเท่าไหร่นะ จะไปลองขึ้นดู ถ้าตัวแพงก็ไม่ต้องขึ้นของมันแล้วกลับบ้านเราลากเราอยู่ ไป เพลงยังมันเมามันเลย มันยังแดดเนาะ เดี๋ยว เพลงยังเมามันเลย คนก็กำลังทยอยเข้ามาเนาะ กำลังทยอยเข้ามา กำลังทยอยกันเข้ามา ท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ สาวๆก็เยอะ หมุนแล้วครับเดี๋ยว ไม่รู้ว่าตัวเท่าไหร่นะ จะไปลองขึ้นดู ถ้าตัวแพงก็ไม่ต้องขึ้นของมันแล้วกลับบ้านเราลากเราอยู่ ไปตกลงแล้วไม่ได้ขึ้นนะครับค่าตัว500 บาท ข้างในเป็นแอร์เปล่าไม่รู้ มีแอร์เปล่าหรือว่าเท่าไหร่ไม่รู้ครับ สอบถามพี่เขาเข้าไปซื้อตั๋ว500 บาท ใครที่จะขึ้นก็เตรียมเงินมาให้ครบนะครับ500 บาท คุ้มไหม ถ้าคนอยากจะขึ้นก็คุ้มอยู่เนาะ ไอแมงมุมบอก มีผีเลยหรอ ว้าว เป็นไงเนี่ยเรามาเห็นยัง เขาก็บ่ลงมา ลงมาที่อ้าว เออลงมาลงมาลงมา ลุงเมียทางบ้านหายไฟเลยลงมาเออโอเคลงมาเลยลูก มันเป็นอะไรของเราเออ ลงมาลงมา ลงมาเร็วๆ นี่ ห้องเด็กเล่น ตะลึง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  ขี่ช้างก็มี ตอนจบนี้ จบปริญญาเลยว่ามันถ่ายรูป โรงเรียนไหนวะ หนุนหมุนติ้วติ้วติ้วนู่นขึ้นไม่ได้มันแพง500 บาท500ขึ้นไม่ได้ไม่คุ้มหรอก ถ้าคุณมีตังค์ก็ขึ้นได้เนาะเราเนี่ยขึ้นไม่ได้หรอก บ๊ายบาย วิวก็สวยเหมือนเดิม วิวก็สวยนะครับ โอ้นักศึกษาเยอะจัง อีกสักหน่อยก็กลับแล้ว โอ้เรือแพ อาหารครับเรือ
แป๊บนึง